สวัสดีครับ วันนี้เราพามาชมวิธีการปอกทุเรียน นะครับ ว่ามีวิธีการทำอย่างไรนะครับ ที่เห็นถืออยู่นี้ก็คือ ทุเรียนพันธุ์หลงลับแลนะครับ ทุเรียนพันธุ์ดังของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ ก็ วิธีการดูก็คือนะครับ อันนี้เขาจะเรียกว่าขั้วนะครับ ส่วนตัวเนี้ยนะครับ จะเรียกว่าปิงนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าตรงนี้หลุดออกจากกันแสดงว่าสุกแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ยังไม่หลุดนะครับ แต่ก็สุกแล้วนะครับ ถ้าหลุดแล้วมันจะสุกเกินไปนะครับ ถ้ามันแยกออกจากกันเนี่ยครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ เห็นรอยแยกไหมครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยรอยแยกตรงนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าเรามือดันขึ้นมันก็จะหลุดออกนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย ก็ผ่าได้เลยนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ย ปกติมันจะหลุดเองนะครับ แต่อันนี้มันก็เริ่มจะหลุดออกแล้วนะครับ ถ้าหลุดเอง มันก็จะเนื้อมันก็จะ สุกเยอะนะครับ แต่ถ้าอย่างเงี้ยผมคิดว่า เนื้อมันคงจะกำลังดีนะครับ แล้วมาชมวิธีการ ปอกทุเรียนกันครับ อันนี้ขั้วมันนะครับ เดี๋ยวเราจะเอามีดตัดตรงนี้นะครับ นี่นะครับ มีด นี่นะครับ ตัดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วเอาด้านบนเนี่ยนะครับพลิก กลับมาตั้งนะครับ แล้วก็ใช้มีดนะครับ มีดอะไรก็ได้นะครับ เนี่ยจิกลงไปเลย ไม่ต้องไปสนใจว่าอะไรนะครับ ว่าจะจิกตรงไหนนะครับ ไม่ต้องไปสนใจนะครับ จิกลงไปเลย แต่ให้มีด ที่มันแข็งแรงหน่อยนะครับ ใช้มีดที่มันแข็งแรงหน่อยนะครับ ทุเรียนพันธุ์นี้เปลือกบางมันจะแกะง่ายครับ จิกลงไปเลย จิกลงไปแล้วก็งัดนะครับ จิกลงไปแล้วก็งัด งัด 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 เห็นไหมครับ เห็นไหม ออกแล้ว แค่นี้ก็ออกแล้วครับ นี่ เห็นไหมครับ นี่ครับ แล้วทีนี้ก็ เปิดเลยครับ นี่นะครับเนื้อเหลืองสวยเลยมันจะยังไม่สุกมากยังไม่เละนะครับ พอแกะออกได้อย่างนี้นะครับ สมมุติว่าเรากิน พูนี้หมดแล้วนะครับ ถ้าเราจะแกะต่อไปเราก็ใช้มือ นะครับ นี่นะครับใช้มือดัน อย่างนี้นะครับ มันออกง่ายๆนะครับ ใช้มือดันนี่ นะครับพูนี้ไม่มีมีเหมือนกันครับ อยู่ฝั่งนี้นะครับ ประมาณนี้ครับปอกไม่ยากครับ โอเคนะครับ หลังจากที่ผมปอกไปนะครับ ก็ชิมไปแล้วนะครับ2 เม็ดนะครับ สุกกำลังดีนะครับ ไม่เละเกินแล้วก็ ไม่ดิบเกินไม่หามจนเกินไปนะครับ อร่อยมากนะครับ หวานมัน เนื้อครีมมี่ละลายในปากนะครับ อร่อยมากครับ นี่นะครับ ดูสีมันนะฮะ นี่ครับ นี่กำลังดีเลยครับ กินช่วงนี้นะครับ ปกติราคาจะแพงหน่อยนะครับ ทุเรียนพันธุ์นี้ก็จะ อยู่ราวๆเนี่ยครับ1โลถึง2กิโลนี่ก็ถือว่าเกรด A แล้วนะครับ ราคาก็ ตกอยู่ที่ เกรดสวยๆก็ตกอยู่ที่ 350 400 นะครับ ที่ขายโดยทั่วไปนะครับ 350 400 ถ้าออกมาใหม่ๆก็ 450 นะครับ แต่ว่าอันนี้ผม ได้มาจากสวนเพื่อนนะครับ ก็คือรู้จักกันเขาก็ขายให้ในราคาที่ ถูกหน่อยนะครับ160 บาทนะครับ ผมซื้อมานะครับ ลองไปหาชิมกันดูครับ ไม่ผิดหวังสำหรับคนที่ชอบรสจัดจัดจ้านหน่อยนะครับ ก็หวาน แต่ก็ไม่หวานมากจนเกินไปนะครับ ผมว่าระยะเนี้ยกำลังอร่อยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ